ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมป์รีเซพเวอร์นะครับมี DAC ในตัวนะครับตัวนี้แล้วก็มีช่องซับวูเฟอร์เอานะครับมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ONKYO TX-8020 นะครับ Stereo Receiver นะครับใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับสภาพเดิมๆนะครับภายในนะครับภายนอกก็อาจจะมีตำหนิบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตำหนิแต่ละอย่างนะครับแล้วก็ภายในนี่ก็สวยครับสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับภายในไม่มีเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีมีภาครับวิทยุ FM นะครับบ้านเรานะครับรับได้รับคลื่น AM FM บ้านเราได้มี DAC ในตัวนะครับแล้วก็ระบบเบสแหลมนะครับปรับแบบดิจิตอลนะครับปรับได้หมดเลยนะครับตัวนี้ Input ก็แบบดิจิตอลนะครับทุกอย่างนะครับแล้วก็ สามารถต่อลำโพงได้2คู่4ตู้นะครับกำลังขับนะครับตัวนี้นะครับ8 โอห์มนะครับกำลังขับจะได้ channel ละ50 วัตต์นะครับสองข้างก็100 วัตต์นะครับถ้า4โอห์มจะได้ channel 90 วัตต์ถึง100 วัตต์สองข้างก็ได้ถึง200 วัตต์นะครับ หมายถึงว่าถ้าเราต่อลำโพง4ตู้นะครับ2คู่ก็กำลังขับก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับ สภาพก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับเป็นรอยกาวนะครับเจ้าของเก่าก็ทำอะไรมาก็ไม่รู้นะครับเป็นรอยกาวนะครับแต่ผมก็ปล่อยตามสภาพเดิมๆนะครับแล้วก็ ด้านข้างนะครับก็จะมีนี่ครับรอยตัดนะครับรอยตัดนะครับ ที่ฝานะครับรอยตัดที่ฝานะครับเนี่ยครับก็ไม่รู้เขาตัดทำไมนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าข้างในไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวดูข้างในนะครับ นี่นะครับข้างในนะครับภายในก็สวยสะอาดตานะครับด้านข้างด้านอะไรร่องรอยอะไรก็ไม่มีนะครับเดิมๆทุกอย่างนะครับ ทรานซิสเตอร์ขยายก็ยังเป็นตัวของเดิมอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับหม้อแปลงก็โอเคนะครับตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ก็จะเป็นแผงดิจิตอลนะครับแผงดิจิตอลนะครับ แผง D2A นะครับสำหรับต่อสัญญาณจาก CD DVD หรือจากอะไรที่เป็นดิจิตอลเข้ามาได้นะครับเป็น ทีวีก็ได้นะครับเป็น coaxial นะครับแล้วก็เป็น optical นะครับนี่ครับต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่ผมทดสอบต่อไว้อยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ต่อลำโพงนะครับขั้วนะครับเล่นสายได้นะครับขั้วขนาดใหญ่สวยงามนะครับแล้วนี่ก็จะเป็นเสาอากาศ FM นะครับแล้วก็จะมีภาค phono ด้วยนะครับเล่น phono ได้นะครับนี่ครับขั้วต่อสัญญาณอะไรก็ยังสวยงามอยู่นะครับทุกอย่างนะครับ นี่จะเป็นแผงดิจิตอลควบคุมอีกแผงหนึ่งนะครับ control นะครับ นี่ครับภายในก็ประมาณนี้นะครับสวยๆนะครับ ก็เรื่องจริงนะครับผมก็ถ่ายให้ดูจริงๆนะครับว่าภายในเป็นยังไงนะครับทุกอย่างนะครับต้องเห็นได้กันด้วยกันจะๆนะครับบางคนเขาก็หาว่าผมโม้นะครับ ว่าไม่เดิมอย่างนี้ก็ดูเอานะครับเรียกช่างมาดูก็ได้นะครับว่าเดิมจริงๆนะครับไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับตัวนี้นะครับภายในเดิมจริงๆนะครับทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับตัวนี้สภาพไม่ค่อยสวยแต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดอะไรมากมายนะครับ ถ้าใครอยากได้ใช้งานก็โอเคนะครับทุกอย่างนี่ครับผมลืมบอกไปนะครับด้านหลังนะครับจะมีช่องต่อซับวูเฟอร์นะครับ ให้ด้วยนะครับไปต่อตู้ซับได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ แอมเป็นแอมฟังเพลงที่มีช่อง sub out ให้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับ ก็โอเคนะครับเพิ่มเบสเพิ่มรายได้นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ทุกอย่างที่ซื้อผมไปนะครับผมรับประกันการซ่อมให้นะครับทุกอย่างนะครับ ซ่อมได้ตลอดนะครับไม่ได้ทิ้งงานนะครับถ้าซื้อไปนานๆก็ยังส่งมาซ่อมกันได้นะครับแค่อาจจะมีค่าไหลบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับเราไม่ได้ทิ้งงานไม่ได้ขายแล้วตัวใครตัวมันนะครับทุกอย่างนะครับรับประกันให้ด้วยนะครับนะฮะ เดี๋ยวทดสอบเสียงกันเลยนะครับว่า เสียงจะออกแนวไหนนะครับออกแนวนุ่มนวลนะครับสดใสนะครับฟังสบายๆนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ฟังเลยนะครับ นี่ครับเบสนะครับ แหลมนะครับ แล้วก็มีผ่านโทนกับไม่ผ่านโทนด้วยนะครับมีระบบไดเรกต่างๆนะครับตัวนี้นะครับ
แดนแห่งความฝัน ซึ้งตรึงใจมัน นั้นคือนครเชียงใหม่ เอื้องสวยงามสดใส ธรรมชาติทั่วไป งดงามเหมือนถิ่น สวรรค์ เคยเที่ยวเริงใจ สง
อันนี้ผมจะต่อเป็นช่องดิจิตอลไว้นะครับเป็นช่องนี้นะครับเล่นสาย
กรานต์เชียงใหม่ นั้นตรึงตราใจ
coax นะครับ
ฉันมัน
จะ ต่อไว้นะครับ ทดสอบให้ฟังนะครับ อันนี้คือดิจิตอลนะครับ D2A นะครับ
หนุ่มสาวช่างสุขสันต์เขาเพลิดเพ
อันนี้เสียงอนาล็อกนะครับ
ลิน รดน้ำให้กันฉันเท
อันนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับ
ี่ยวดู
ดิจิตอลถอดรหัสในตัวนะครับ
เจอสา
ทดสอบให้ดูว่าใช้งานได้จริงนะครับ
วหนึ่ง ช่างงามซึ้งวิไลห่มสบายแพรสีชมพู เป็นเทพีที่ฉันปองครองคู่เพลินพิศมองชมตรูหลงรักเธออยู่แต่วันนั้นมา จำติดตรึงใจ พี่มาเชียงใหม่หมายใจได้ยนต์ชมหน้า ใครพบนางเบื้องฟ้า ทุกทุกปีพี่มาหมายพบการดานั้นผู้เดียว จำติดตรึงใจ ที่มาเชียงใหม่ไม้ใจได้ยนต์ชมนา ใครพบนางเอื้องฟ้า ทุกทุกปีพี่มาไม้พบการดานั้นผู้เดียว
ครับทีนี้ผมจะทดสอบภาครับวิทยุให้ฟังนะครับตัวนี้นะครับ
โจโจ้รถเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็เบรกสะบัด
จูน auto ล็อกดีครับตัวนี้นะครับ ครับไฟสเตอริโอขึ้นปกติเห็นไหมฮะ สามารถ memory สถานีได้ด้วยนะครับ
ขนาดเครื่องยนต์คนก็
เห็นไหมฮะ
ฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกัน
จูนล็อก auto ปกติทุกอย่างนะครับเสาอากาศก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับผมก็คีบสั้นๆนี่เองนะครับก็ยังรับดีอยู่นะครับ
อุตส่าห์หอบ ไป
ใหม่ Blind Spot
ทำการเปลี่ยน
อยู่ใส่ล้อเนาะ
กล่องสั่งบีซีอีก2กล่องนะครับนี่คือคนที่กล้าที่จะกินกล้าที่จะจ่ายเงินเพื่อรักษาตัวเองให้ดีนะครับพ่อวีรศักดิ์นวลใสพ่อแอดสุดยอดมากครับสุดยอดมากพ่อครับผม
โอเคนะครับใช้งานได้ทุกอย่างนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับถ้าไม่เกี่ยงสภาพก็จัดไปได้เลยนะครับตัวนี้ไม่แพงนะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับ